tamtid ชีวิตดาววันนี้นะคะ จะพาไป tamtid โดมฮั่นแคนและเฟรมเดอะสตาร์8ซึ่งแท็กทีมเดินสายทัวร์ภาคอีสาน ในจังหวัดนครราชสีมาขอนแก่นและอุดรธานีค่ะ เพื่อโปรโมทอัลบั้มเดอะสตาร์8ตามคลื่นวิทยุต่างๆ และพบปะแฟนๆให้ได้กรี๊ดกันแบบใกล้ชิด จะเป็นยังไงตามไปดูเลยค่ะ
ต้องทำวันนี้ ต้องรีบไปความมา เวลาไม่คอยเธออย่ารั้งรอ เธออีกกี่ครั้ง ที่ยังได้หายใจ ก่อนตายอยากท้าทายทำให้พอใจกับมัน
สวัสดีครับพวกเราเป็นตาแปดครับ
ครับผม
ผมฮั่นครับ
เฟรมค่ะ
โดมครับ
แคนครับ
ครับผมวันนี้พวกเราก็มา
เรียกว่าเป็นตัวแทนมาทัวร์ที่ภาคอีสานนี่แหละครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ครับผมแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่คลื่นแรกแล้วนะครับคือคลื่น
106.25
ครับผมแล้วก็ตอนนี้พี่ฮั่นกำลังเซ็นลายเซ็นครับกำลังเติมนี่ครับ
มีเขาด้วย
แล้วผมซึ่งวันนี้เราจะทัวร์เยอะมากครับก็อาจจะเป็นยังไงต้องติดตามชมกันครับวันนี้ครับ
ตามไปดูกันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็
2 วัน2 วันประมาณ3 วันครับอีก2 วันก็เดี๋ยวจะไปที่ขอนแก่นแล้วก็อุดร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นนะครับชาวขอนแก่นกับชาวอุดรซื้อตั๋วเจอกัน
เจอกันเด้อ
See you
ฮักคนหลายเด้อขึ้นฮอลลา No see you long time
พี่ภาษาอะไร
มันเป็นภาษาลาวไงไม่เป็นภาษาอีสานแบบเขารวมกัน
ส่งกัน
ใช่แล้วก็มีลูกเล่นนิดนึง
โอเค
รู้จักปะ
ตัวผู้โดยสารนี่
ไม่ได้จริง
ก็พูดเหน่อนิดนึง
เฮ้ยเหนื่อยผู้โดยสารว่า
แบบว่า I love you หลายๆเด้อใช่
ผมว่าเราไปติดตามชมกันต่อไปดีกว่าครับว่าต่อไปเราจะมีอะไรกันบ้างครับ ครับ
อีสาน
อีสาน
แล้วทำอะไรก็ทำไป
Don't waste your time. Don't let it slip away. Just chase your dream. Go for it. Yeah.
ผมว่าเราเปิดเลยดีกว่า
เพราะว่าไม่มีเพราะว่าไ
ถ้าเกิดโดมใส่จะเป็นยังไงอะครับ
ซิกแพคชั่นครับ
ลองใส่ไหมเป็นเสื้อใส่ไหม
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวเสื้อพี่ระเบิด
เสื้อเลยต้องแบบยืดมาก
จะเข้ารายการแล้วอุ้ยทำไมมันมืดอ๋อ เข้ารายการแล้วนะคะก็อยากรู้เป็นยังไงตามไปดู
ครับ
เวลามันกำลังใกล้หมดอย่าปล่อยให้ลอยหลุดไป ต้องทำวันนี้ ต้องรีบไปคว้ามา
วันนี้เห็นแฟนคลับใหม่ๆที่เป็นชาวโคราชด้วยครับใช่ก็มีเด็กๆมาด้วยฮะ
นี่ครับดูนะครับ
โดดเรียนกันมาหรือเปล่านี่ค่ะ
นี่มาเลย
มีแอบแซ่บตลอด วันนี้เนี่ยตลอด
ขอคืน
โลไฟอย่างเธอถูกใจเหลือเกินหน้าตาเธอน่ารัก ยิ่งต้องหัวใจโหลดไวเหลือเกินหน้าจอมีแต่รักรักที่ไม่ทันระวังไม่ทันได้ตั้งตัวเธอก็มาพัวมาพันกับฉันเจอส้มโยนแล้วพวกเกิดอาการที่มันดูสับดูสดไม่มีเหตุผลต้องทุกข์ต้องทนต้องนอนทรมานแต่เธอเริ่มแปลเปลี่ยนเข้ามาในใจของฉันและโจมตีซะชุดใหญ่
หนุ่มฮั่นเคยจะให้ดีเจเขาสัมภาษณ์นะคะ แต่เมื่อเจ้าตัวขอทดลองมาสวมบทบาทเป็นดีเจซะเองนั้นจะเป็นยังไงตามไปดูเลยค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ 106.25 Happy Time นะครับ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้เดอะสตาร์มาเยี่ยมเราถึงที่เลย
เห็นแต่หัวพี่
มีใครบ้างใช่ไหมครับ ถ้าอยากรู้เนี่ย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่น้องเฟรมครับเฟรมเดอะสตาร์ครับ แล้วก็มีน้องแคนเดอะสตาร์ครับ นุ่นอ้วนๆนั่นชื่อ
โดมครับ
อ๋อ น้องโดมเดอะสตาร์นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะพาไปสวนสัตว์นะครับ พาไปดูช้างตามมาดู นี่ครับ แม่ตอนนี้กำลังเดี๋ยวจะมีคนมาให้อาหาร
ช้างสมัยนี้พัฒนานะครับช้างสมัยนี้ใส่เสื้อยีน
กำลังหิวเลย
ลืมไปใส่เหมือนกัน
เก๊วันนี้นะคะวันนี้ตามมาด้วยค่ะตามมาด้วยดูจากแว่นนะ เพลงเดียวค่ะ เฟรมหันหน้ามาหน่อยหนึ่งสองสาม โอเค นี่ลูกล็อกคิตตี้อ่ะนี่ตัวแม่ ล็อกคิตตี้ว้า คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
ไม่เห็น
I'm out of control. Come on!
เมื่อกี้สนุกมากครับสนุกมาก
มากค่ะ
สนุก
สติหลุดกันเลยทีเดียว
ได้นะครับแล้วก็นี้ก็มาคืนแรกที่นี่ครับดีใจมากเดี๋ยวต่อไปแล้วก็มาเที่ยวให้ต่อไปอีก 3 คืน
หิวแล้วหิวแล้วไปกินข้าวกัน
ครับขึ้นครับ
เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกัน เธอบิดกันบิดกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบิดไปก็ไปก็เอาให้ตายก็เอาให้พัง เธอบิดฟันสักหน่อยหยุดไปแล้วขอความเห็นใจ
Just bounce to this.
งานนี้โดมฮั่นแคนและเฟรมมาทัวร์ภาคอีสานทั้งทีก็ต้องลองชิมอาหารอีสานกันสักหน่อยค่ะ แล้วพวกเขาจะสั่งอะไรกันบ้างไปดูกันค่ะ
ฮัลโหล
และตอนนี้ครับก็ถึงสิ่งที่
รอคอย
น้องโดมรอคอยครับ
ใครที่ รอคอยทุกคนรอคอยมากๆครับ
ตอนนี้ทอดครับ
ใจเย็น
หมูยอทอด
จะบอกว่าตอนนี้เรามาถึง
เอาแหนมครับ
เปิดประสบการณ์เมื่อมาเยือนแดนอีสานนั่นคือการเปิดประสบการณ์การมาทานอาหารท้องถิ่นครับตอนนี้เรามาถึงมื้อแรกที่อีสานที่นี่นะครับก็
มีปลารากกล้วยป่ะครับ
แต่ละคนก็เต็มที่มาก
ท่านบอกว่าพี่
กังวลมากกังวลมากในการมาทริปครั้งนี้เพราะว่าน้องโดมมาด้วย เพราะน้องโดมเป็นตัวนำในการกินครับ แต่เมื่อกี้ที่ผมเห็นคือน้องโดมนั่งพูดแต่ว่าพี่ฮันนั่งสั่งนะครับตอนนี้
แล้วมีครับอยู่ทุกคนครับ
เขากำลังสั่งอาหารอยู่
มีผักครับมีผักโคราชผักหมี่
ใช่เคยกินที่แบบว่าจากจังหวัดที่อื่นที่เขาเอาไป แต่ว่ายังไม่เคยกินที่ของจริงใช่ครับวันนี้เราจะได้กินกันแล้ว
หิวค่ะหิวหิวค่ะสั่งค่ะสั่ง
นี่ครับตอนนี้เรามีอาหารว่างครับครับ
แมว
ซึ่งก็คือ ผักครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นอย่างเดียวที่มาวางอยู่บนโต๊ะครับตอนนั้นเรายังไม่ได้สั่ง
ชอบกินของแช่แข็งค่ะ ถั่วแช่แข็ง
หน่อไม้ดอง
อะไรก็ได้ครับ ห้ามกินไม่ยากครับ
ครับพี่ฮันเป็นคนกินไม่ยากนะครับ
ครับ
ไข่แดงครับพี่กินได้
ไม่กินครับแคลอรี่เยอะครับ
กุ้ง
กุ้งแพ้ครับกินไม่ได้ครับ
ปูครับ
ปูก็กินไม่ได้ครับ
แล้วถ้าเป็นกะเพราอ่ะ
ผัดกะเพรากินทุกวันครับก็พี่ทีมงานก็หาทุกวันไม่ก็กินอย่างอื่นครับ
ไข่เยี่ยวม้า
ไข่เยี่ยวม้าไม่กินครับแคนกินครับ
กินไม่ได้พี่กินไม่ได้
ไม่ได้
คนกินง่ายคนกินง่าย
สรุปว่าพี่ฮันกินง่ายครับ
อาหารที่ชอบส้มตำค่ะส้มตำไข่เค็มค่ะ เด็ด
สั่งยัง
สั่งแล้วพี่ปลาดุกฟูก็สั่งแล้วของพี่ห้างนะ สั่งอะไรอีกอะพี่สั่งเยอะมากเลยตับหวานค่ะตับหวานด้วย
อร่อยครับ
อาหารอีสานที่เจ้าชอบ
ชอบส้มตำครับชอบส้มตำปลาร้าครับ
basic มากอะพี่
ไม่ที่จริงมันแตกต่างกันมากนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าไปกินส้มตำที่แบบว่าต่างจังหวัดที่ไม่ใช่ของจริงอาจจะเหมือนกัน
ใช่
จริงๆที่นี่มันจะไม่เหมือนกันครับ เพราะว่ามันจะมี ความเรียกว่าไงความดำของน้ำที่ต่างกัน
ความเข้มข้น
เออใช่ความเข้มข้นของน้ำที่ต่างกันครับและที่นี่จะเข้มข้นมากๆอย่างบางทีผมเคยมาตอนเด็กผมสั่งว่า
ปลาร้าผัดไข่
ขอแบบเผ็ดๆเสร็จปุ๊บ กินไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันเผ็ดมากๆมาที่ต้องสั่งว่าไม่เผ็ดแต่มันจะเผ็ดเองครับผม
ใช่ค่ะมันจะมีพริกที่ติดกับครกอยู่
แล้วมันแตกต่างแล้วบอกว่ามันแตกต่างจากส้มตำที่แถวๆทาง
ภาคเหนือ
ใช่ไม่ใช่ภาคเหนือก็จะอีกแบบนึงอีสานจะอีกแบบนึงครับ ใช่ แล้วเฟรมชอบอะไร
เฟรมอะเฟรมชอบส้มตำไข่เค็มค่ะ
ก็ basic เหมือนกันนี่หว่า
ไม่ใช่ส้มตำไข่ดำ
ฉันลืมตาขึ้นมาในเวลาเช้าถามใจ
แหมน้องๆทั้ง 4 คนได้เติมพลังมื้อเที่ยงกับอาหารโคราชไปแล้วนะคะ ก็ไม่รอช้าเดินหน้าลุยงานต่อทันทีค่ะ
โทรหาเธอเที่ยงแล้วกินอะไรมันแค่อิ่มท้องถ้าให้อิ่มใจต้องคิดถึงเธอถึงมีวันไหนไม่ได้เจอแค่ได้ยินเสียงเธอมา say hello โอเคสบายใจไม่ขอพลาดสักวินาทีที่ฉัน หายใจ ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night ให้เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอ
รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจ
All day and night
เธอเข้ามานั่งนอนเดินข้างในใจ บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของ
เอายังไม่แล้ว
ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you ไม่ว่าจะกินไม่ว่าจะนอนอะไรอะไรยังไงก็เธอหัวใจเปิดให้เธอ all day and night บอกใครต่อใครว่าใจข้างในฉันมีเจ้าของก็คือเธอรักเธอคนนี้ 24 ชั่วโมงเช้าสายบ่ายเย็นก็ยัง I love you
โปรไฟล์ของเธอถูกใจเหลือเกินหน้าตาเธอน่ารัก ยิ่งกว่าหัวใจโหลดไวเหลือเกิ หน้าจอมจะรักรักไม่ทันระวังไม่ทันได้ตั้งตัวจะเข้ามาพัวมาพันกับเธอใจต้องแล้วก็จะทำให้มันสั่นที่สุดไม่มีเหตุผลต้องฝืนต้องทนต้องยอมทรมานแต่เธอเริ่มแปลเปลี่ยนเข้ามาในใจของฉันและจนที่จะชุดใหญ่ เธอเข้ามาแฮกจนติดแต่เธอบิดใจของฉันจนจะทนไม่ไหว เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันเธอเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบิดฟันเข้าไปก็กะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดฟันสักหน่อยหยุดพอแล้วพอขอความเห็นใจ
นี่นะคะวันนี้นะคะแฟนคลับมากันเต็มเลยค่ะตกใจมากนี่ค่ะ
เขาไม่เข้าใจอ่ะ
นี่น่ารักมากเลยค่ะมากันเต็มเลย จุ๊บจุ๊บ วันนี้มากันเยอะมากค่ะดีใจมากฝั่งนู้นก็มีนะคะฝั่งนู้น เดี๋ยวไม่เข้าใจน้อง
โอเคมา
เพิ่งมาสามวันกัน
แจกเบอร์เลย
มีคนเข้าใจแล้วหนึ่งคน
แต่เขาไม่ยอมถ่ายด้วยกัน
น้องจ๋าน้องไม่เข้าเราจ้าน้องยังถ่ายกับพี่เลย
แต่เธอเริ่มแลก เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเลย เธอบิดแรงไม่เกินบิดกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบิดฟันเข้าไปกะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดฟันสักหน่อยหยุดพอแล้วพอขอความเห็นใจ
สนุกสนานมากครับวันนี้มาวันแรกก็ได้เจอกับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมาให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ได้ไปเที่ยวสถานที่ต่างๆด้วย
ค่ะทานกันอิ่มน้ำสำราญค่ะ
ถูกต้องครับแล้วนี่มีใครเคยมาเที่ยวที่ โคราชบ้างไหมครับ
เคยมาไหมพี่
อย่างตัวพี่เนี่ยเคยมาทำงานครับ เคยมาเต้นครับ
ผมเคยมาเมื่อก่อนเด็กๆเลย ใช่ครับ มา
อะไรครับ
จำไม่ได้เด็ก แต่จำได้ว่าไปไหว้ย่าโม
โอเคโอเคน้องเฟรมครับ
เคยมาไหมครับ
จำได้ว่าเคยมาอยู่ค่ะเคยมาค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ก็ประสบการณ์ใหม่ค่ะพี่มาในอีกแบบนึงมาแบบสนุกสนานมาก
น้องโดมเคยมาไหมครับ
ก็ล่าสุดเลยครับมาก่อนจะเข้าบ้านครับมาบนเอาไว้ครับ
บนที่ไหนครับ
มาไหว้พระแล้วก็มาบนมาที่วัดสารลอย
อ๋อแก้บนยังครับ
ยังเลยครับ
โอกาสนี้แหละครับ
งานนี้โดมฮั่นแคนและเฟรมเดินทางมาทำงานที่เมืองโคราชทั้งทีนะคะ ก็ยังไม่พลาดที่จะมาสักการะย่าโมด้วย ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ไหว้แม่ยโมครับผมวันนี้ นี่จุดธูปอยู่ครับ ก็เดี๋ยวคง อธิษฐานขอพรให้การเดินทางปลอดภัยอะไรอย่างนี้แหละครับ
กลับมาพบกับรายการ tamtidชีวิตดาวในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ซึ่งงานนี้โดมฮั่นแคนและเฟรมก็มาทำงานที่เมืองโคราชทั้งทีก็ไม่พลาดที่จะมาสักการะท้าวสุรนารีหรือย่าโมค่ะ
เราจะกำลังจะไปไหว้ท้าวสุรนารีกันนะคะ หรือย่าโมนั่นเองค่ะไป
มาไหว้ย่าโมนะครับ ที่เป็นเหมือนกับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวโคราชนะครับ
ถ้าไม่ไหว้เหมือนมาไม่ถึงโคราชค่ะ
เป็นวีรสตรีของชาวโคราชนะครับ
ไหว้แม่ยโมครับผมวันนี้ นี่จุดธูปอยู่ครับ ก็เดี๋ยวคง อธิษฐานขอพรให้การเดินทางปลอดภัยอะไรอย่างนี้แหละครับ
ก็รู้สึกดีมากค่ะ ได้มาไหว้ย่าโมค่ะ ก็เหมือนเป็นกำลังใจค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่าขอพรให้พวกเราเดินทางปลอดภัยค่ะ
ดีใจครับดีใจเพราะว่าจำภาพเมื่อก่อนก็คือนานมากแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้วทุกวันนี้อะไรมันเปลี่ยนไปเยอะเมื่อก่อนโหลานไม่ใหญ่ขนาดนี้อ่ะผมจำได้ว่าผมมาเนี่ยจะมีแค่เล็กๆอยู่เลยแต่ตอนนี้แบบใหญ่มากๆใช่ดีใจมากเพราะว่าไม่เคยมีโอกาสได้มาไหว้อีกเลยแล้วคราวนี้เหมือนกับมาแล้วก็ได้มีโอกาสได้มาไหว้พอดีครับเป็นสิริมงคลมาก
ก็จะบอกว่าดีใจครับดีใจเพราะว่า ก่อนหน้าก่อนเข้าบ้านก็เคยมาจังหวัด นครราชสีมามาแค่มาบนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็เลยวันนี้ก็เลยได้มาไหว้ย่าโมอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกดีใจครับเป็นสิ่งมงคลกับชีวิตตัวเองนะครับ แล้วก็ดีใจที่ ได้มาได้เขาเรียกว่าถ้าเกิดมาถึงที่นี่แล้วได้มาไหว้ย่าโมแล้วก็มาถึงที่โคราชแล้วนะครับก็ดีใจครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศส่วนหนึ่งที่โดมฮั่นแคนและเฟรมมาใกล้ชิดกับแฟนๆที่เมืองโคราช ซึ่งถือได้ว่ากระแสตอบรับดีไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะน้องๆทั้ง 4 คนจะไปพบปะกับแฟนๆที่ขอนแก่นและอุดรธานี จะเป็นยังไงห้ามพลาดค่ะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารของรายการ tamtid ชีวิตดาวได้ทาง www.facebook.com/tamtidชีวิตดาวค่ะ แล้วกลับมาติดตามชมรายการ tamtid ชีวิตดาวได้ใหม่นะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12:30 น.ถึง 13 น.และออกอากาศซ้ำเวลา 17:30 น.ถึง 18 น.ทางช่อง Action Channel ค่ะ
ส่วนวันนี้นะครับภารกิจที่จังหวัดนครราชสีมาก็หมดลงเพียงแค่นี้
ใช่แล้ว
แล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปกันต่อกันที่จังหวัดแขนก่อน
เฮ้ย
ขำจริง
ขอนแก่น
เฮ้ย
ขอนแก่นนะไปเจอที่ขอนแก่น
เจอกันที่ขอนแก่นนะคร
เจอักัน
บ บายบุย
บ๊ายบาย